สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาทำนายเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวราศีเมษก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะคะ ค่ะ เอ่อ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ ช่วงนี้คลิปจะออกช้ามากๆเลยนะ เพราะว่าติดภาระจากงานประจำแล้วก็ภาระทางครอบครัวนะ ทางบ้านนะคะ ค่ะ แต่ยังไงก็จะเป็นอย่างเงี้ยอยู่อีกสักไม่น่าจะเกินสองเดือนนะ เดือนสองเดือนเนี่ยน่าจะเข้าที่แล้วนะคะ แล้วเราก็จะกลับมาทำคลิปได้สม่ำเสมอเหมือนเดิมเนาะค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามต่อนะ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำนายกันเลยนะ สำหรับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ การทำนายจะแบ่งออกเป็น สาม ช่วงนะคะ ช่วงแรกเป็นคำทำนายสำหรับคนที่โสด หรือว่ามีคนที่คบที่คุยอยู่ แต่ว่าสถานะยังไม่ชัดเจนนะคะ ช่วงที่สองนะคะ เป็นคำทำนายสำหรับคนที่ มีแฟนแล้วนะคะ ตกลงคบกันแล้ว แล้วก็ช่วงสุดท้ายเป็นคำทำนายสำหรับคนที่ เอ่อ อยู่กันแบบเป็นครอบครัวหรือว่าแต่งงานแล้วนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเริ่มกันจากคนโสดก่อนเลยค่ะ ว่าบรรยากาศความสัมพันธ์เดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะ คนโสดได้ไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ ตามมาด้วยไพ่สิบถ้วยค่ะ แล้วก็ไพ่ Judgment นะคะ ค่ะ คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณในช่วงนี้นะ เป็น เอ่อ ผู้ชายนะ เป็นชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินก็จะค่อนข้างเป็นคนนิ่งๆนะค่ะ ชาวธาตุดินก็คือที่เกิดในราศีกันพฤษภหรือว่ามังกรนะ เดือนนี้นะ ถ้าใครที่กำลังเริ่มต้นความสัมพันธ์นะ เอ่อ มันจะเป็นไปแบบที่คุณอึดอัดเหมือนกันนะ มันนิ่งอ่ะ ไม่ก้าวหน้านะ ไม่ ไม่มีอะไรพัฒนา แต่ก็ไม่ได้ถึงกับการเลิกคุยหรือว่ามีปัญหานะ คำตอบทุกสิ่งทุกอย่างนะ ที่เราคอยเดือนนี้จะได้รู้แน่ๆนะคะ บางคนอาจจะมีโอกาสที่จะใช้เวลากับครอบครัวนะคะ เฉ- เฉลิมฉลองหรือว่าอะไรแบบสังสรรค์เล็กๆนะ ในครอบครัวนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวเป็นส่วนใหญ่นะคะ เอ่อ แล้วก็เป็นเดือนของการที่จะค้นพบคำตอบนะคะ ในสิ่งที่คุณรอคอยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ ว่าไพ่จะแนะนำอะไรสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ได้ไพ่ The Hierophant นะคะ เดือนนี้นะ ถ้านะคะ มีอะไรที่เข้ามากระทบนะ คุณได้ไพ่พระก็หมายความว่าเป็นเดือนของการให้อภัยนะคะ เดือนนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ให้คุณใจเย็นแล้วก็ให้อภัยนะคะ หรือไม่ก็หาเวลานะ ทำบุญนะ จะได้สบายใจนะคะ สำหรับเดือนนี้ค่ะ จบคำทำนายนะ สำหรับคนโสด เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ ใครที่มีแฟนนะ มีคนที่คบอยู่เดือนนี้เป็นอย่างไรนะคะ ได้ไพ่หกไม้เท้าค่ะ ตามมาด้วยไพ่ The Hermit นะคะ แล้วก็ไพ่สี่ดาบค่ะ ใครที่มีแฟนนะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีอะไรที่คุณจะต้องต่อสู้แข่งขันนะคะ หรือว่าแบบเหมือนมีการ ที่จะแบบ ผ่านความยากลำบากมาก่อนนะ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะได้รับชัยชนะชื่นชมกับความสำเร็จต่างๆนะคะ กับสิ่งที่คุณได้ฝ่าฟันมานะคะ เป็นเดือนที่คุณค่อนข้างที่จะนิ่งนะ เดือนนี้คุณเหมือนคุณจะไม่ค่อยทำอะไรแล้ว คุณอยากจะพักนะ เดือนนี้นะคะ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าสิ่งที่ผ่านมาคุณได้ทำมาค่อนข้างเยอะ เป็นเดือนที่คุณค่อนข้างที่จะควบคุมตัวเองได้ดีนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะใช้ความนิ่งนะ กับ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันค่ะ คุณได้ไพ่นะคะ อัศวินถือถ้วยนะคะ ค่ะ อ๋อ เดือนนี้นะคะ มันอาจจะนิ่งเกินไปหรือเปล่านะคะ ไพ่บอกว่าถึงยังไงคุณก็ควรที่จะแสดงออกนะคะ ถึงความรักนะคะ ความรู้สึกที่ดีต่อกันนะคะ เพื่อให้ความสัมพันธ์นั้นยังก้าวต่อไปนะคะ ไม่ ไม่หยุดนิ่งนะคะ ค่ะ จบคำทำนายสำหรับ คนที่มีแฟนมีคนที่คบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ใครที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วค่ะ เดือนนี้เป็นอย่างไรนะคะ ค่ะ คุณได้ไพ่หนึ่งเหรียญค่ะ ตามมาด้วยไพ่ ราชาถือเหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่ Wheel of Fortune ค่ะ คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณในช่วงนี้นะ เป็นผู้ใหญ่เลยนะคะ คนที่มีอายุเยอะกว่ามากๆ หรืออาจจะเป็นคนที่แบบเป็นหัวหน้า เป็นคนที่สูงอายุกว่านะคะ ชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินค่อนข้างที่จะนิ่งสุขุมนะ แต่ว่าก็จะมีความคิดนะคะ ที่ค่อนข้างเป็นของตัวเองค่ะ ชาวธาตุดินก็คือคนที่เกิดในราศี กันย์พฤษภหรือว่ามังกรนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนของความโชคดีนะคะ ที่ผ่านมานะ ถ้าใครที่แบบรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะเป็นปัญหานะคะ หรือว่า เจอจุดที่ร้ายๆมานะ เดือนนี้นะคะ เป็นเดือนของการเปลี่ยนแปลงค่ะ คุณจะเปลี่ยนแปลงไปในจุดที่ดีขึ้นนะคะ มีสิ่งดีๆเข้ามาแบบที่คุณไม่ได้คาดฝันนะคะ คุณไม่ คุณไม่รู้มาก่อนนะคะ เข้ามาแบบ ที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ ถือว่าเป็น เป็นโชคดีนะคะ เป็นเดือนของความโชคดีของชาวราศีเมษนะคะ ที่แต่งงานแล้ว บรรยากาศในครอบครัวอาจจะไม่ใช่ความหวานนะคะ เดือนนี้ แต่เป็นความมั่นคงนะคะ ที่ยังมอบให้กันนะคะ ความรู้สึกดีๆ ที่ยังมอบให้กัน อาจจะไม่ได้แสดงออกมากนะ แต่ก็ยังอยู่ในจุดที่ดูแลกันอย่างสม่ำเสมอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันค่ะ คุณได้ไพ่สี่ไม้เท้านะคะ เป็นเดือนดีๆจริงๆนะคะ ไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่ของการ เอ่อ อยู่ใกล้ชิดกับครอบครัวนะคะ เป็นการแสดงออกถึงความรักความเอาใจใส่นะคะ หรือบางคนนะที่ยังไม่แต่งงานก็คืองานแต่งงานงานมงคลสมรสอย่างเงี้ยนะคะ ไพ่คำแนะนำบอกว่าให้คุณใช้เวลาให้เต็มที่ให้ความสำคัญกับคุณในครอบครัวนะคะ เป็นเดือนที่คุณควรจะมีความสุขนะคะ ใช้เวลาร่วมกันทำสิ่งดีๆต่อกันให้ความรู้สึกที่ดีต่อใจนะคะ เดือนนี้นะคะ เป็นเดือนของความสุขของชาวราศีเมษนะคะ ค่ะ จบคำทำนายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษนะคะ ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วย เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ